สวัสดีครับทุกท่าน บ่ายๆเที่ยงๆวันที่ 19 สิงหาคม 2564 ทับทองก็ออกมานานะวันนี้ เอาเสียมเตรียมจะมาสับหน่อไม้ แต่หน่อไม้มันไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้ นั้นพอได้เสียมดีหน่อไม้หมด ตอนที่หน่อไม้เยอะเสียมไม่ค่อยเป็น ก็มาดูข้าว ข้าว แล้วก็ ตรงนี้ ทุกท่านจะเห็นว่า หญ้าเนเปียที่ทับทองดันออกมาจาก สวนนะ เพื่อจะทำเป็นนา ก็ไว้ที่คันนา <laughs> ดูที่ งามยังกับ ต้นอ้อยนะ ก็เอาไว้นี่แหละนะ ไว้สำหรับทำพันธุ์นะไว้สำหรับทำพันธุ์ เดี๋ยวมันโตขึ้นมาแล้วปล่อยมันขึ้นไปสูงๆนี่ก็ จะเป็นพันธุ์อย่างดีเลยหญ้าเนเปีย เอาไปปลูกที่ไหนก็ได้ นะของดีนะนี่ของดี สำหรับคนที่มีวัวมีควายนะ วัวมีควาย นี่มีรอยวัวรอยควายผ่านไปผ่านมาอยู่สังเกต ขยงขยะก็มีคนทิ้งไปปะปาย อย่างว่านะห้ามไม่ได้ ก็ งามดี นะคันนาตามคันนาเนี่ยโอ้หญ้าเนเปียขึ้นงาม ข้าวก็งามนะข้าว โอ้งาม นะไปโน่นเลย20 ไร่นะเพื่อน หลังจากเก็บเกี่ยว ข้าวเสร็จแล้วก็ จะเอารถ แบ็คโฮเข้ามาคราวนี้นะ จะมาทำ โคกหนองนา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  <laughs> เป็นโครงการที่โด่งดัง แหล่งกำเนิดก็อยู่ที่ภาคอีสานนี่แหละโคกหนองนา จริงๆ คนอีสานเราก็รู้จักกันหมดนั่นแหละไม่ต้องมาพูดว่าโคกหนองนาละ อยู่ วิถีชีวิตปกติของคนอีสานมันก็อยู่แบบโคกหนองนาอยู่แล้วนะ ก็ มันมีน้ำตลอดปีรอบๆที่ของทับทอง สามารถทำได้ สบายๆนะทำโคกหนองนา แล้วก็จะทำสนามกอล์ฟอีก นะ3 หลุม พา 3พา 4พา 5นะ3 หลุมก็พอแล้ว ที่18 ไร่นะ ก็ มาอยู่ตรงนี้ก็โอ้ เย็นสบายเพื่อนๆนะ นี่กล้วยอยู่สิขนาดดันออกมาทิ้ง กล้วยดันออกมาทิ้งก็ยังงามกล้วย งาม นะ วันนี้ก็ได้หน่อไม้ไป ได้มะนาวไป ฮะ แต่อันนี้แหละมายาลาบตรงนี้นี่เพื่อนๆมายาลาบสีเขียวนี่โอ้ตัวนี้ตัวฉกาจฉกรรจ์เลย เว้ย เว้ย จัดฉกรรจ์เลย คันมากเวลามันเกี่ยว โอเคครับเพื่อนๆจะกลับแล้วร้อนนะโอเคสวัสดีครับ